เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 กศน. อำเภอฝาง ได้รับมอบชุดจานดาวเทียมจำนวน 15 ชุด โดยมีคุณพลวิทย์ ขยันงาน นักชำนาญการความรับผิดชอบต่อสังคม และคุณสมชาติ อุปศรีดา วิศวกรดาวเทียม ได้บรรยายให้ความรู้และวิธีการติดตั้งจานดาวเทียม ให้กับคณะครู กศน. อำเภอฝาง หลังจากนั้น คณะครูได้นำไปติดตั้งใน กศน. ตำบล 8 แห่ง ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง 6 แห่ง และห้องสมุดประชาชนอำเภอฝาง 1 แห่ง โดยในด้านการศึกษา ครูทุกศูนย์การเรียนชุมชนได้ใช้ประโยชน์คือ การเปิดช่องรายการถ่ายทอดการศึกษาของ ETV กศน. เป็นการสร้างโอกาสในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ด้วยภูมิศาสตร์ของอำเภอฝาง เป็นพื้นที่ติดชายแดนพม่า มีดอยเป็นส่วนใหญ่ การคมนาคมสะดวกสบายในพื้นที่ราบ แต่สำหรับพื้นที่สูง การคมนาคมค่อนข้างลำบาก รวมไปถึงเทคโนโลยีที่ยังไม่สามารถเข้าถึงได้บนพื้นที่สูง ในระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 พฤษภาคม 2565 กศน. อำเภอฝาง ได้รับมอบอินเทอร์เน็ต wifi ตามโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน โดยมีคุณพลวิทย์ ขยันงาน และคณะเข้าติดตั้งจำนวน 2 จุด จุดที่ 1 ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยมะยม บ้านห้วยมะยมเป็นหย่อมบ้านเล็กๆ บนพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก การคมนาคมสะดวกสบาย แต่ยังขาดน้ำประปา ไฟฟ้า ชุมชนได้ใช้โซลาร์เซลล์ในการนำแสงสว่างในเวลากลางคืน การติดต่อสื่อสารจะมีเพียงจุดเดียวที่สามารถรับสัญญาณโทรศัพท์ หรือการใช้อินเทอร์เน็ตได้ คือจุดเนินบนดอยของหมู่บ้าน ชุมชนมีความยากลำบากในการติดต่อสื่อสาร จนกระทั่งได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทไทยคมจำกัดมหาชน เมื่อได้รับการติดตั้งแล้ว ครูและผู้นำชุมชนได้รับการอบรมการเข้าใช้งาน รวมไปถึงการจำหน่ายคูปองเข้าใช้งานให้กับคนในชุมชน ผู้คนในชุมชนรู้สึกตื่นเต้น ดีใจ ที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามา
ในหมู่บ้านนี้ครับยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ก็คือจะใช้โซลาร์เซลล์แล้วก็ ทางนี้ก็ได้ดาวเทียมไทยคมที่ไว้ใช้เล่นเน็ต แล้วก็ดูวิดีทัศน์เกี่ยวกับอะไรทีวีต่างๆ ผมในนามตัวแทนชุมชนนะฮะก็ได้รับประโยชน์ก็คือดูข่าวสารทางทีวี แล้วก็ในส่วนหนึ่งถ้าใครอยากมีสมาร์ทโฟนอะไรต่างๆ ก็ได้มาเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับมาท่องอินเทอร์เน็ต
จุดที่ 2 ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านซับตะเคียน บ้านซับตะเคียน เป็นชุมชนที่มีประชากรชนเผ่าลาหูอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เส้นทางจราจรค่อนข้างลำบาก ในฤดูฝนต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก เช่นเดียวกัน ไม่เพียงแต่จราจรลำบาก สัญญาณโทรศัพท์และสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ชุมชนต้องการมากเช่นเดียวกัน เมื่อได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทไทยคมจำกัดมหาชน นำเทคโนโลยีเข้ามา ครูได้ขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีมาเป็นสื่อในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ผู้รับบริการในชุมชน เช่นเดียวกันกับชุมชนบ้านห้วยมะยม จากโลกไร้พรมแดนทำให้ชุมชนมีเสียงหัวเราะและรอยยิ้มไปในคราวเดียวกัน ด้านสัญญาณอินเทอร์เน็ต พบว่าสัญญาณขาดหาย สาเหตุจากหมู่บ้านทั้งสองแห่ง เป็นหมู่บ้านที่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง ชุมชนใช้โซลาร์เซลล์ในการดำรงชีวิต เมื่อสภาพอากาศแปรปรวน เกิดฝนตกทำให้ไม่มีแบตเตอรี่สำรอง สัญญาณอินเทอร์เน็ตจึงขาดหาย ขาดการติดต่อสื่อสารในบางครั้ง ขอขอบพระคุณ บริษัทไทยคมจำกัดมหาชน ที่ลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาในชนบทด้วยดิจิทัล เพราะหัวใจของการศึกษาที่มีคุณภาพสำหรับพื้นที่ชนบทห่างไกลนั้น ไม่ใช่เพียงแต่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเท่านั้น แต่ที่สำคัญที่สุดคือ การที่ผู้เรียนได้รับโอกาสในการศึกษาค้นคว้าเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง จากผู้ใหญ่ใจดีที่มอบให้ทำให้ชีวิตเส้นพรมแดนไม่ไร้พรมแดนอีกต่อไป
ดีครับกับผมได้ใช้ในการเรียนการสอน และได้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลต่างๆ เพื่อใช้ในการติดตามข่าวสารในปัจจุบันครับ